แต่เราไม่เคย
ตลอดเคยอยู่
โอเค
ไม่เคย ขึ้นรถคันนี้เลยครับ
ขึ้นรถคันนี้เอาไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อย่าเบาอย่าเบาเลย ไปด้วยค่ะไปด้วย
ขยับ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 ไปลูกมา
มามาอยากลองก็มา
เดี๋ยวนะฝากชีวิตไว้กับหนูด้วยนะลูก
น้าฝากชีวิต
อาจจะไม่มีชีวิต
ไม่ได้บอกว่าจะดูแลหนูนะ ฝากดูแลด้วยนะ
อ้าวลุงก้มเต็มมึงนะเย็นอยู่กันแล้วนะ
หนาวเริ่มขาสั่น
ไป
ลุย ไม่เป็นไรหรอกถามแค่นั้นคืออย่างมากสุดก็ไปตรงนี้เห็นว่า
อันตราย อันตรายก็ไม่ได้หรอก
อย่างมากสุดก็แค่รถไอติม
อยากไอติมก็ไปหาไอติมแล้วกันเนอะ
อยากกินไอติมก็ไม่บอก
ยกล้อแล้วอ่ะยกล้อแล้ว
นั่นไงเหมือนกันนะ
ไกลครับ
สูงแล้วถ้าเราไม่เบรกแล้วไม่นำเหมือน
แล้วมันเลี้ยวได้เหรอเออมันเลี้ยวไงวะ
โอเค
น้องครับขอหนังว่าอะไรนะ
ได้เลย โอ้ย
หายละ
โอ้เจอตัวสีเข็ด
กูจะไม่รอดเขามี กูขอคันแรกก็ได้
ขอชนคนนี้ก่อน
ไม่แค่ตันเบรกกูไม่ได้
น้องครับคืนตังค์ได้ไหมครับ
ดูเบรกเขาสิ มันเลี้ยวก็ไม่เป็น แล้วมันได้ยังไง
อันนี้ทิ้งนี่เลยได้ปะ เออ
คือตอนลงเนี่ยเราดึงเบรกไว้ตลอดเลยป่ะครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
ดึงเบรกตลอด
ตาย ตายตาย
แล้วเบรกมันเป็นยังไงวะ
ตาย
ต้องงัดเข้ามา
อ๋อเบรกมันอยู่ล้อหลัง เบรกมันอยู่ล้อหลังนั่นไง
โอ้เบรกแบบ
เบรกมันเป็นแค่ไม้ถูกับ
เบรกด้วยอันเนี้ย
อ๋อมันเป็นเชือกเกียร์
อ๋อโอ้โห
น่ามันเป็นไม้ถูกับล้อเบรกอะ
หายแล้ว
ไม้ถูกับล้อ
สองคนสองคัน
อ่ะมึงโอ้น้อยออกเลย เริ่มเลย
ดำดำนะแม่ดำดำ โอ้น้อย
มาตอนนี้นะครับ
อ่า
ก่อนเลยครับเดี๋ยวเขา มาแยกหมดแล้ว มานี้เลย
ไปมึงขับมึงขับ
มึงถือกล้องอะ
ชิบหาย
ตายแล้ว
คนฝั่งนี้เลยนี่แหละครับ
กูจะตายไหมเนี่ย
นี่มีเบรกวะเนี่ย
มีดิอ่ะ
ตายแล้ว
ตัวขึ้นด้วยครับ
อะไรนะ
บัตรขึ้นด้วย
บัตรอยู่ไหมอ่ะ
บัตรอยู่ไหน
บัตร
นี่ค่ะพี่ของหนู
ไม่ได้บัตรไปสักคนหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบัตรอยู่ที่สาวๆ
บัตรอยู่ที่สาวๆ
อ๋ออยู่นี่ใบนึง
ไม่ ล้อหลุดป่ะวะ เนี่ย
เอาเบรกดึงนะครับไอ้ไม้โยกตรงกลางนะครับดึงเข้าหาตัวนะบางครั้งเลี้ยวซ้ายขวาอยู่ที่เท้านะครับเท้าดันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ลงไปเลยตลอดนะครับปล่อยลงไปนะอย่าปล่อยให้มันไหลแรงแล้วนะครับ ไปเลย ครับพี่จับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
เฮีย ไปแล้วไม่แป๊บแล้ว ชิบหายแล้วไปแล้วไปแล้ว อุ้ย เอาเหี้ยร้อง ไปแล้ว แข่งเป้าแข่งเป้า ไปแล้วเยี่ยฟอร์มูล่า นี่มึงลองเบรกดิเยี่ยเบรกได้ป่ะ เออได้
ได้อยู่
โอ้ยไอ้เหี้ย โดนครับโดนครับโดนครับ
เลย
โอ้ยเหี้ย โอ้ มึงเลี้ยวได้ป่ะ
ไปได้
ไปชิบหาย กลัวก่อนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ได้
ไปเลย ไอ้เหี้ย เบรกเบรกเบรก ชิบหาย เหี้ยแรงจัด โอ้ย เจียว เหี้ยตีนกูทะลุเลยสัตว์ เกือบตาย ไอ้เหี้ยไอ้หน้าไปไหนแล้วไอ้สัตว์ ชิบหาย เหี้ยอะไรวะ อัตโนมืออัตโนมือ ไปได้อยู่ โอ้ เชี่ย มึงต้องลงไปข้างล่างไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โอ้โอ้ เหี้ยเบรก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  เหี้ยเดี๋ยวตาย โอ้ เชี่ยเกือบตาย เหี้ยกระจอก
อ้าวเดี๋ยวลงหัวมา
เอาผม
ยืดรถแรงจริง
แรงเกิน
เดี๋ยวผมเวลามึงกูความไปสองรอบ
สุดแม่ฟอร์มูล่ามง เชื่อไหไอ้พวกเหี้ยนั่นไม่ตายว่ะ
รถแรงจัง
เหี้ยแม่งห่อแล้วมั้งเนี่ย
จานลงเข้าซิกแล้ว
อุ้ยมาแล้ว
ขนาดมัน
ใช่ป่าว
ว่าใช่ไปดูดิ
มาแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราทำขาด้วยลงก่อน
อีหน่าเบซ้ายเบขวา
เหี้ยเกือบไม่รอด
เดี๋ยวมึงดูพุทธ เหี้ยดู
กูไปชนด้วย ชนลงเลย อุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ย
อ้าวนิ่งเลย ไม่ไปเลย
ฟอร์มูล่ามงไอ้เหี้ยเป็นไงไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ย ตูดกับแตก
กูจะปวดตูดจัดอะ
เหี้ย อันนี้เน้นถ่ายรูปไม่เน้นขี่ ขอคนไม่เล่น ขอคนไม่เล่น
ไม่เล่นนักเป้าครัว
เฮียเมื่อกี้แรงจัด
แรงจริง
แรงจัด
แรงมาก อีทันมันไปแบบ
กูไม่ใช่คนขับ กูยังเกือบตายเลย
เหี้ยไม่อยู่เนี้ย
ยังหมดคำจะพูดเลยเฮีย
ลุงไปไหนแล้วล่ะลุงอะ ลุงโดนชนไปแล้ว เหี้ย
เออลุงหายไปแล้ว
เฮ้ยแล้วไอเด็ก กูได้ยินเสียงเด็กแม่งกรีดทั้งทางเลย
ไม่ตอนแรกแม่งกรีดอยู่ไม่ เอ็งร้องไห้เลย
อ้าว เหี้ยมึงอะ เฮ้ย
ไปตรงนั้นมันเป็นสวนอะไรปะ
เนี่ยเหรอ
20